สวัสดีค่ะ OkPk สิบเจ็ด Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาลองทำ crochet นะคะ ซึ่งเราจะทำลายแบบนี้นะคะนะเพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าจะนำไปใช้กับชิ้นงานใดได้บ้าง อันนี้นะคะเราเริ่มต้นมาจาก single crochet นะคะ ทั้งหมดนะที่เป็นตัวอย่างตอนนี้คือมีอยู่ สิบ หลักนะคะ แล้วก็เราจะทำ single crochet ผสมกับ double crochet นะคะ ในการทำลายเราจะใช้ double crochet นะคะ ก็ขึ้นมา สาม โซ่แล้วนะ แล้วตอนนี้ก็พลิกงานกลับนะคะ อันนี้จะได้ทั้งหมด สิบ หลักนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นหลักที่ หนึ่ง แล้วนะคะ ในช่วงนี้เราจะทำ double crochet ตรงขอบนะคะ ในจำนวน สอง หลักนะ อันนี้ก็จะเป็นขอบนะคะ ทางด้านซ้ายขอบ สอง หลัก ทางด้านขวาก็สองหลักนะ อันนี้ซ้ายก็หนึ่ง สองนะคะ แล้วตัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นลวดลายที่เราทำ อันนี้ต่อไปเป็นลายนะคะ เราก็จะทำ double crochet ไปสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง และสาม ในตอนนี้นะคะ เราจะเป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ก็จะทำให้ดูเพียงเท่านี้นะ อ่ะ คราวนี้ double crochet เราจะทำลงที่หลักที่หนึ่งที่เราได้เป็นการเริ่มต้นในการทำลวดลายนะคะ เราจะสอดลงตรงนี้นะคะ นะ ตรงนี้ตลอดนะคะ ถึงจะเกิดลายนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ย้อนกลับมา แล้วก็ทำ double crochet ค้างไว้นะคะ เราจะทำทั้งหมดสามหลักนะ เท่ากับจำนวนที่เราได้ทำ double crochet ไปตรงนี้เมื่อกี้นี้นะคะ นะ ครั้งที่สองนะคะ แล้วก็ครั้งที่สามค่ะ อ่า คราวนี้เราก็รวบได้แล้วนะคะ ตอนรวบเราจะรวบเหลือแค่สองห่วงบนเข็มแบบนี้นะ แล้วก็รวบอีกหนึ่งครั้งนะคะ โอเค คราวนี้ก็ได้เป็นลวดลายมาแล้ว ต่อไปเราจะทำสามหลักนะ ถัดไปนะคะ double crochet ก็จะเป็นลวดลายครั้งที่สองนะคะ อ่า โอเค ก็มาทำลายกันได้แล้วนะ ตอนนี้ ขยับมาที่ช่วงของตัวหลัก double crochet ตัวแรกของการเริ่มต้นของลวดลายในหลักที่สองอ่าตัวที่สองนี้นะคะนะลงตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทำตาม step เมื่อกี้นะคะทำไปสามหลักนะ สามครั้งนะคะ สอง แล้วก็สาม รวบให้เหลือ สองห่วง แล้วก็รวบหนึ่งห่วง โอเค ได้แล้วนะคะ คราวนี้สองหลักจะเป็นขอบนะคะ อันนี้ก็ double crochet ไปให้เป็นขอบ แล้วก็ขึ้นแถวใหม่จะทำ single crochet ขึ้นหนึ่งโซ่ค่ะ พลิกงานกลับ แล้วก็ทำ single crochet ลงในตัวช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็จะทำ single crochet ไปตามจำนวนหลักที่เราได้ทำ double crochet นะคะ อ่า อันนี้ สองขอบแล้วใช่ไหม ต่อไปก็คือตามจำนวนหลักสามหลักนะ ในช่วงรวบเราจะไม่ เราจะทำ เราจะไม่ทำ single crochet ลงนะ อ่า ดูตรงนี้ ตรงนี้คือหลักที่เราได้ทำ double crochet นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำ single crochet ลงไป หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกอันนึงดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นขอบ ขอบหนึ่ง ขอบสอง แล้วก็หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ ตรงนี้เป็นตรงรวบเราจะไม่ทำ นะ เราก็ทำ single crochet ลงไป จำนวนหลักก็จะยังคงได้เท่าเดิมนะคะ อ่ะ ขอบทีนี้ ขอบมันจะมีอยู่สอง หลักใช่ไหม อ่า แล้วก็อันนี้อาจจะยากๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นตัวโซ่นะคะ เราก็ให้ได้ตัวบาร์สองเส้น แล้วก็ทำ single crochet คราวนี้ single crochet นะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะเริ่มต้นในการทำลวดลายอีก แล้วก็ทำสามโซ่ขึ้นไป แล้วก็พลิกงานกลับ เพื่อที่จะมาทำลวดลายในแถวถัดไปนี้นะคะ ด้านที่เป็นลวดลายที่ถูกต้องเขาก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ นะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้ามตัวนี้ไปทำขอบ double crochet นะ สองหลักทั้งขอบซ้ายและขวา ก็จะทำตาม step นี้ไปเรื่อยๆนะคะ นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ในการทำลวดลายของชิ้นงานอื่นได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ